เฮ้ยโทษโทษโทษโอ้โห นี่มันเกมมือถือจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมมือถือนะครับ ชื่อเกมว่า Soul Land Advent of the Gods นะครับ เป็นลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะเลย และนวนิยายที่มีชื่อเสียงระดับโลก คือเขาทำให้เหมือนจริงที่สุดนะครับ กับ Soul Land ภาคแรกนะครับ นี่ตัวละครที่เราเล่นอยู่นั่นก็คือถังซานนะครับ ในวัยเด็กนั่นเอง นี่ครับแล้วภาพแบบว่าออกมาสวยมากๆเลยดูสิ นี่คือเราอยู่ในเมืองหลักเลยนะครับ นี่อ่ะนี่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 ไงถังซานตอนโตแล้วครับ มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ให้เทียบกันเลยวัยเด็กกับวัยโตคนไหนหล่อกว่านะครับทุกคน <laughs> นี่ครับก็ภาพตัวละครที่วาดนะครับ ก็มาจากศิลปินที่น่าสนใจมากๆเลย และโครงเรื่องเนี่ยมาจากการ์ตูนนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสัมผัสประสบการณ์เรื่องราวสุดคลาสสิกอีกครั้งหนึ่งและเกมนี้เนี่ยก็เป็นแนวเกมการ์ดด้วยนะครับ แต่ว่าเราเดินในเมืองได้เนี่ยครับไปที่อื่นก็ได้นะ ไปวิทยาลัยเช็คก็ได้ เกาะเทพสมุทรวิหารวิญญาณยุทธนะครับโอ้โหไปได้หลายที่มากๆ เดี๋ยวเราไปเกาะนี้แล้วกันอ่ะเราก็ warp มาที่เกาะแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเกมแนวการ์ดนะครับ ซึ่งเอามาประชุมอะไรกันตรงนี้เนี่ย ฮ่าฮ่ารับไส้กรอกสักชิ้นไหม ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบว่าไม่เหมือนการ์ดทั่วไปเลยนะครับ ที่ไม่ต้องแบบว่าผลัดกันเล่นเป็น turn ๆนะครับ แล้วก็เกมมีหลายระบบให้ผสมจับคู่ แล้วก็สรุปการต่อสู้แบบ real time เลย เราสามารถใช้กลยุทธ์ในฉบับของเราได้เต็มที่เลยนะครับโอ้จูบเรามาแนะนำตัวละครเจ็ดปีศาจแห่งเช็คกันบ้างดีกว่า ตัวละครตัวแรกนั่นก็คือถังซานนั่นเองนะครับ เป็นตำแหน่งสนามรบควบคุมนะครับ ก็จะมี skill ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโกลาหลจนไม่สามารถสร้างการโจมตีที่มีประสิทธิภาพได้ อย่างเช่นพิษหอกแปดแมงมุมนะครับ เมื่อติด critical เนี่ยจะลดการโจมตีเป้าหมายในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็มีพิษเงินครามนะครับ โอ้โห แต่ละ skill นี่มีแต่พิษทั้งนั้นเลย แล้วก็มีปรสิตเถาวัลย์นะครับ คือถังซานเนี่ยมีวิญญาณยุทธคู่ตั้งแต่กำเนิดนะครับ วิญญาณยุทธคือจักรพรรดิเงินครามและค้อนห้าวเทียนนะครับ อยู่ลำดับสามในเจ็ดปีศาจแห่งเช็ค และยังเป็นจิตวิญญาณของเช็คปีศาจแห่งเช็คอีกด้วย นี่คือตำแหน่งปฐมนะครับ ก็คือจะใช้ค้อนนั่นเอง และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเทพสมุทรนะครับจะเติบดีเสี่ยวอู่นะครับ เป็นกระต่ายอรชรนั่นเอง ในวัยเด็กนะครับ ได้พบกับถังซานพลังวิญญาณของสมบูรณ์โดยกำเนิด มีวิญญาณยุทธเป็นกระต่ายอรชรนั่นเอง อย่างเพื่อนๆเห็นเนี่ยน่ารักไหมล่ะคิ้วๆนะครับ คือตัวละครตัวนี้เนี่ยเชี่ยวชาญการใช้วิชาตัวอ่อนนะครับในระยะประชิดและการต่อสู้แบบว่ากัดไม่ปล่อยเลย เป็นกระต่ายที่ดุสุดๆนะครับ อยู่ลำดับที่ห้าของเจ็ดปีศาจแห่งเช็คนั่นเอง เมื่อกี้เนี่ยถังซานอยู่อันดับที่สามใช่ไหมหลังจากเสียแม่ไปเนี่ยเพราะเหตุการณ์บางอย่างในวัยเด็กทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจ ตำแหน่งสนามรบนะครับก็โจมตีเดี่ยวนั่นเอง skill นะครับระเบิดตกแปดขั้นนะครับทำ damage หลายขั้นต่อศัตรูนะครับทำให้เป้าหมายมึนงงมาดูตำแหน่งเทพกันบ้างนะครับเทพปฐมนะครับก็เป็นกระต่ายน้อยนะครับอันนี้คือเทพสมุทรวืบนี่จึ๊บต่อมาใต้มุกไปนะครับองค์ชายรองแห่งอาณาจักรซินหลัวนะครับมีวิญญาณยุทธเป็นพยัคฆ์ขาวเนื่องจากมีดวงตาสองสีแต่กำเนิดโอ้โหเท่สุดๆไปเลยจึงถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจตำแหน่งสนามรบนะครับก็คือแท้งนั่นเอง skill ของเขาเนี่ยก็มีเพิ่มโล่ที่ต้าน damage นะครับแล้วก็มีโจมตีสลับป้องกันนะครับโอ้โหเหมาะสมสำหรับการเป็นแท้งจริงๆมาดูตำแหน่งเทพกันบ้างนี่คือเทพปฐมนะครับอันต่อมาเทพสงครามนี่ดูเป็นราชาสุดๆไปเลยจืบต่อมาเป็นจูจูชิงนะครับถือกำเนิดในตระกูลชนชั้นสูงแห่งอาณาจักรซิงหลัวมีวิญญาณยุทธเป็นวิลาโลกันเป็นคนนิ่งขรึมไร้รอยยิ้มนะครับบุคลิกเย็นชาแต่ยามต่อสู้นั้นเนี่ยมีความเด็ดขาดเธอคนนี้เนี่ยอันตรายอย่างยิ่งเลยตำแหน่งรบนะครับเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับหรือว่า carry นั่นเองนี่ครับทำ damage และลดป้องกันของเป้าหมายได้ก็คือลดเกราะนั่นแหละและเมื่อ critical เนี่ยจะเสริมลดป้องกันอีกโอ้โหละลายแทงได้ดีเลยทุกคนจืบตัวต่อมานั่นก็คือนิ่งหลงหลงนะครับหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับนิ่งงงหงหลงหลงอะไรสักอย่างนี่เราหลงทางแล้วล่ะคนนี้นะครับเป็นบุตรสาวคนเดียวของเจ้าสำนักแก้วเจ็ดสมบัตินะครับซึ่งเป็นวิญญาณยุทธสาย support นะครับที่โดดเด่นที่สุดในแผ่นดินพรหมยุทธเลยจืบต่อมาเป็นออสการ์นั่นเองมีวิญญาณยุทธเป็นไส้กรอกนะครับโอ้โหดูเป็นวิญญาจารย์นะครับสายอาหารที่พบได้ยากมากเป็นผู้ที่มีพลังวิญญาณสมบูรณ์โดยกำเนิดสายอาหารที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยมีความสามารถด้านการสนับสนุนที่โดดเด่นนะครับนั่นก็คือสาย support นั่นเองนี่ครับไส้กรอกใหญ่ฟื้นฟูอันนี้ skill ไส้กรอกเห็ดเหาะนะครับ <laughs> นี่ครับเทพปฐมนะครับโอ้โหดูจึ๊บมาแล้วรถไส้กรอกนะครับอันนี้เทพอาหารจื้อ เฮลิคอปเตอร์ไส้กรอกก็มาจึ๊บมาแล้วหมาหงจิ้งนะครับฟีนิกซ์เพลิงมีวิญญาณยุทธเป็นฟีนิกซ์เพลิงนะครับซึ่งเป็นวิญญาณยุทธกลายพันธุ์พลังโจมตีที่แข็งแกร่งมากอ่ะมาดูตำแหน่งเทพกันบ้างดูโอ้โหแปลงกายเลยเหรอเนี่ยดูสิโอ้ยฉันอุตส่าห์ไปลดน้ำหนักมานะเนี่ยเอาละเรามาจัดขบวนทัพกันดีกว่านะครับถังซานเนี่ยเป็นตัวควบคุมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ด้านหลังเลยส่วนจูจูชิงเนี่ยเราจะเอาไว้ด้านหน้านะครับเป็นตัว carry นั่นเองเดี๋ยวเราจะใส่ตัวแท้งเข้าไปดีกว่าเลือกหาแท้งนะครับแล้วก็นี่เลยไต่มู่ไปนะครับตัวแท้งนะครับเราก็เอาไว้ข้างหน้าเลยส่วนสาย support เนี่ยเราก็เอาไว้แถวหลังเลยนะครับมาเราก็เลือกสายโจมตีอีกคนนึงนะครับเป็นห้าคนแล้วเราก็ลุยกันเลยอ่ามาแล้วทีมต่อตอปิโดพร้อมรบนะครับจัดการกับศัตรูนี่ครับเป็นแนว turn-based ที่ไม่ต้องรอเลยนะครับสามารถสู้กับศัตรูได้เลยเราสามารถสู้แบบ auto ก็ได้นะหรือว่าจะกดเองก็ได้นะครับทุกคนโอ้โห skill เวทนี่อลังการมากๆนะครับฉันขอจัดการแกหน่อยเจ้าหมาป่า แหวกงานนั้นมันตัวงูพญานาคหรือเปล่าเนี่ยนี่จัดการให้หมดเลยนะครับเออเพื่อนๆเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวละครได้นะว่าเราอ่ะอยากไปอยู่ที่ตัวละครไหนก็ตามตัวนั้นได้เลยนี่ครับเราสะสมตัวละครนะครับแล้วมา support กันนะครับคือมันทำให้เราได้เล่นหลากหลายตัวละครมากขึ้นนะครับโดยไม่ต้องไปเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่หรือว่าสร้างตัวละครใหม่เลยมาฉันคันไม้คันมืออยากไปสังหารอสูรวิญญาณซะแล้วในนี้ก็จะมีอสูรวิญญาณหลากหลายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆล่าไปเนี่ยก็เอาไปใส่พวกวงแหวนวิญญาณได้นะอ่ะฉันจะล่าไก่อยากจะกินไก่จริงๆมาเด็ดปีกไก่กันดีกว่าพวกเรา เจิบเจิบเจิบข้าจะกินน่องไก่ฟึบเราต้องล็อกมันไว้ก่อนไม่งั้นมันดิ้นแน่ๆยึบล็อกไว้เรียบร้อยแล้วจัดการเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับเราสามารถตีฟรีได้ชั่วขณะนะครับปึ๊บพวกเราแต่ดูเหมือนว่าถ้าทางจะไม่ไหวแล้วคนหนึ่งเนี่ยตัวแท้งของเราไปก่อนแล้วครับโอเคล็อกได้ตีฟรีกันเลยพวกเราชึบชึบชึบเหมือนเจ้าไก่ไม่ให้เราจัดการง่ายๆนะครับทุกคนคือจริงๆเราสามารถสร้างทีมเราให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันสู้กันได้นะฮึบปล่อยคลื่นน้ำโอ้โหไม่สะทกสะท้านนะครับเพราะว่าไก่ตัวนี้ว่ายน้ำเป็น
Oh my god.
<laughs> เออคือตอนนี้ทีมเราล่อยหลอกันแล้วคือตอนแรกจะจัดการไก่อะนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไก่จะสังหารเราแทนแล้ว โอ้โหโอ้ไม่นะ
ฉันจะจิกแกเจ้าพวกมนุษย์เจิดเจิดเจิดเรียบร้อยครับ
อ่ะเรามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเราบ้างดีกว่านะครับอย่างตัวละครตัวนี้เนี่ยจูจูฉิงเนี่ยก็จะมี status ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นพลังลบของเธอนะครับอันนี้ก็จะเป็น status ต่างๆพลังร่างกายเลือดโจมตีเท่าไหร่ critical เท่าไหร่ครับอ่ะเรามาอัปเกรดตรงนี้นะครับจึงอ่ะค่าพลังลบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่เราก็อัปเกรดรัวๆเลเวลก็ up จืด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 ฟึบพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถแตะบอลคริสตัลเนี่ยเพื่อปลุกวิญญาณยุทธได้ไป
Oh my god.
ฟึบมาแล้วอ่ะเรามาดูตรงแบ่งพรสวรรค์บ้างจึงอันนี้นะครับแบ่งพรสวรรค์ก็คือเป็น status นะครับพลังร่างกายว่องไวชำนาญนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีอธิบายพรสวรรค์ให้อยู่นะครับเพื่อนๆก็กดดูได้เลยอย่างพลังเนี่ยมีผลโจมตีต้านทานนะครับส่วนร่างกายก็จะมีผลกับเลือดกับป้องกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะอัพอะไรเนี่ยในเกมเนี่ยเขามีพรสวรรค์แนะนำด้วยนะอ่ะเราก็กดไปนี่ก็ขึ้นมานะครับอ่ะเพื่อนๆก็มาอัปเกรดความแข็งแกร่งได้นะครับกับวิญญาณยุทธตรงนี้เลยอ่ะส่วนวงแหวนวิญญาณเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะครับอย่างอันนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยสามอันนี้นะครับวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆต้องมาดูดซับก่อนนะครับตรงนี้โอ้ยพี่ตัวมันเยอะเหลือเกินไม่รู้ว่าจะดูดซับอันไหนดีตรงนี้ครับเขาก็จะบอกวงแหวนวิญญาณแนะนำข้างบนนี้เลยนะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้ดีกว่าปูโร่นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับตามจำนวนศัตรูในสนามรบนะครับอ่ะดูดซับไปจืบนี่ครับเราก็รอเวลานะครับอันนี้เราก็ปล่อยค้างไว้ได้นะครับเนี่ยเราเลือกเกี่ยวกับพวกโจมตีหมดเลยสีแดงๆเนี้ยเห็นไหมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว carry นะครับสำคัญมากๆเพื่อละลายแทงนะครับนี่ครับทุกห้าวินาทีนะครับก็มีโอกาสที่จะติด critical ได้นะครับ สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อตนเองมีเลือดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะโจมตีเพิ่มขึ้นอีกอ่ะส่วนสาย support เนี่ยเราก็จะเน้นให้เขาอึดนะครับเมื่อตนเองมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะฟื้นฟู เก้าจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการถูก damage เราจะเน้นแบบว่าเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill วิญญาณนะครับเราก็มาดูกันอันนี้เรา up ไปเก้าแล้วนี่อ่านี่เราก็ชาร์จพลังนะครับปึ๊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 บอันนี้เป็นกระดูกวิญญาณอ่าเราไม่ใช่หมาสักหน่อยเราคือแมวอ๋ออันนี้เรายังไม่ได้ใส่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะครับนี่พลังลบกระดูกวิญญาณนะครับเพิ่ม เจ็ดหมื่นห้าพัน แน่ต่อมามาดูอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านี่ครับก็จะมีเครื่องประดับนะครับรองเท้าต่างๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราตีบวกก่อนตีบวกขั้นสูงไปฮึบจึบอึบ บวกอ่ะพอตีไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสสำเร็จก็จะน้อยลงนะครับอย่างเช่นบวกห้าเนี่ยอัตราสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉันคันไม้คันมืออยากจะประลองกับคนแล้วในเกมนี้เนี่ยมี arena ด้วยนะครับสามารถท้าประลองกับคนอื่นได้ในเกมนะทุกคนมาตอนนี้เราบวกของมา full แล้วอยากจะเจอจริงๆเลยลุยโลดพวกเรา จึ๊บนี่เป็นไงล่ะชนะในพริบตาเดียวใครที่อยากสะสมตัวละครนะครับก็มาตรงนี้เลยรับสมัครหายากนะครับหรือว่ารับสมัครเพื่อนก็ได้นะมาเดี๋ยวเราจะสุ่มให้เพื่อนๆดูดีกว่านี่เราก็แตะไปที่บอลคริสตัลได้เลยพร้อมแล้วก็ลุย เอช เอช อาร์ เอช เอช อาร์ ผมฮะ เอช เอช อาร์ ตูบฮึบเออ นี่มันโอ้ นี่มันไททัน เอช อาร์ ไม่ได้ เอช เอช อาร์ ทุกคนเอาละเราจะไม่ยอมแพ้ทืบมาเลยดูสิฮะ ว้าว ได้ เอช เอช อาร์ นะครับทุกคนดวงดีสุดๆเลยต่อตอร์ปิโดเนี่ยใครที่มาสุ่มแบบเรานะ เอช เอช อาร์ เนี่ยโอกาสสุ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวละครทั้งหมดนะครับที่เราสุ่มได้นะวิญญาจารย์และเกมนี้เนี่ยมีระบบสายใยด้วยนะครับช่วยเพิ่มผลลัพธ์สายใยให้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือ critical นะครับแล้วแต่สายใยที่เราได้มานะก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเราก็กดเปิดไปก่อนเจิบเจิบและเกมนี้เนี่ยมีระบบบอทแบบสุดน่ารักนะครับเพื่อรับของรางวัลไปเลยมาสัมผัสโลกกว้างของถังซานและเสี่ยวอู่ได้นะครับใครที่สนใจเกมมือถือแนวนี้นะครับโหลดได้เลย Soul Land Advent of the Gods นะครับภาพสวยแจ่มๆสมจริงเหมือนต้นฉบับมากที่สุดเออใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยเรามีแจก gift code ด้วยนะขึ้นตามนี้เลยบนจอเพื่อนๆนะนำไปกรอกแล้วก็จะได้รับแพทสุดคุ้มในเกมเลยเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะบ๊ายบาย